ก็น่าอะไรอะไรล่ะเสริมเออนี่ไงมีความหมายที่เหมือนมอบให้กับกับพระจันทร์กับฉันเรื่องนี้แหละใช่ใช่พระจ้องพระจันทร์อะไรกับฉันแลมุนใช่ก็คืออะไรห้พระ ีสุดก็คือฟอนนี้แเแต่แต่ที่เราตองเกียวมากปะเกียวมากปะเราเอามาไว้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน คืออันนี้หลานอยู่แล้วแต่อันนี้ก็คืออยากองทนี่ยวเลยไน้ววเกียงก็มีเบาเียงก็มีรู้สึกชอบกันมาหลายปีรู้สึกชอบกันมาหลายปีค่ะในฐานะแบบค่ะในฐานะแบบ เดอนละแหละเดินละแหละอันนี้อารมณ์คาเตอร์เบาเบาเบาจริงอ่อเบาจริงร้องเบาเบาพี่ตะพี่ตะวันขออน้องเป็นแฟนเออเมื่อกี้ลิงพูดอะไรขอน้องอ้อมเป็นแฟน สาบานมาว่าไม่ได้คิดเลยมันคือการแสดงของมันแต่าาก็แต่ปี